สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teacher JOE Service and Repair สำหรับปรินเตอร์ Epson L220 ที่กำลังขึ้นไฟกระพริบสลับกันไปมาแบบนี้ และไม่สามารถปริ้นเอกสารได้ วันนี้มาดูวิธีการขั้นตอนการแก้ไขกันครับ ขั้นตอนแรกให้เราโหลดไฟล์โปรแกรมแก้ไข และทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ หลังจากแตกไฟล์โปรแกรมเสร็จแล้ว ให้ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดใช้งานโปรแกรมครับ เมื่อเปิดใช้งานโปรแกรมจะมีหน้าต่างขึ้นตามที่ปรากฏณขณะนี้ ให้เลือกรุ่นของปรินเตอร์ที่เราต้องการ ในที่นี้คือ L220 หลังจากเลือกรุ่นของปรินเตอร์ที่เราต้องการจะปรากฏหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ในหน้าต่างนี้ให้คลิกที่ปุ่ม Select เมื่อปรากฏหน้าต่าง Adjustment Program ตรง Model Name เลือกรุ่นปรินเตอร์ของเรา จากนั้นตรง Port เลือก USB 001 คลิกที่ปุ่มโอเค ต่อมาให้ไปที่ Particular Adjustment Mode จะปรากฏหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เลือกหัวข้อตามวิดีโอเลยนะครับ จากนั้นกดโอเค ในหน้าต่างนี้ให้คลิกเครื่องหมายถูกหน้า Mem Pad Counter จากนั้นกดเช็ค โปรแกรมจะโชว์จำนวนการปริ้นเอกสารของเรา โดยจะเห็นได้จากตัวอย่างว่า เราปริ้นเอกสารเต็มจำนวนที่เครื่องตั้งค่าไว้แล้ว ให้คลิกเครื่องหมายถูกหน้า Mem Pad Counter อีกครั้ง จากนั้นกดที่ Initialize เพื่อทำการรีเซ็ต กดโอเคเลยครับ ในหน้าต่างนี้ให้ทำการปิดตัวเครื่องปรินเตอร์ เมื่อปิดเครื่องแล้วให้กดโอเค หลังจากกดโอเคแล้วจะขึ้นหน้าต่างให้เราทำการรีบูตเครื่องปริ้น ในขั้นตอนนี้ให้เราทำการเปิดเครื่องปริ้นอีกครั้งหนึ่งครับ หลังเปิดเครื่องแล้วกดโอเคได้เลยครับ ต่อไปเรามาลองเช็คอีกครั้งนะครับว่าเครื่องปริ้นของเรารีเซ็ตเรียบร้อยหรือยัง โดยการคลิกเครื่องหมายถูกหน้า Mem Pad Counter จากนั้นกดเช็คอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าตอนนี้เครื่องปริ้นของเราได้รีเซ็ตแล้ว เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ปรินเตอร์ได้แล้วนะครับ หากมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Teacher JOE ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ